สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงนะคะ หนึ่งพันสองร้อย จุดที่รักษามาได้หลายวันวันนี้อาจจะเอ่ออาจจะยืนไม่ได้อยู่ก็ได้นะคะ วันนี้เราเลยให้กรอบที่ต่ำลงมานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบ จุดนะคะ ความผันผวนในระหว่างทางคงมีเยอะนะคะ เพราะเราต้องติดตามตัวพัฒนาการทางด้านการเมืองภายในด้วย แล้วก็สถานการณ์โควิดข้างนอกเนี่ยยังคงเป็นสองปัจจัยหลักที่กดดันอยู่นะคะ อย่างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในระลอกที่สองหรือสามในในบางประเทศเนี่ยถือว่ามีปัจจัยเป็นปัจจัยหลักที่กดดันเซนติเมนต์การลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งตะวันตกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ หรือว่าทางฝั่งยุโรปนะคะ ที่มียอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเอ่อ สูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ ล่าสุดเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยสูงกว่า สี่แสนหกหมื่น รายทั่วโลกนะคะ แล้วก็หนักๆสุดก็จะเป็นทางสหรัฐแล้วก็ทางยุโรปนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสเปนแล้วก็อังกฤษนะคะ เยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศล่าสุดนะคะ ที่ต้องหันกลับมาจับตามองนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดมานะคะ จนต้องมีการประกาศล็อกดาวน์นะคะ บางส่วนนะคะ ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าล็อกดาวน์ทั้งหมดเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ทุกประเทศคงไม่เลือกทางนี้ แต่ว่าการจำกัดหรือว่าเข้มงวดต่อการดำเนินธุรกิจในประเทศเนี่ยก็ส่งผลต่อการคาดหวังการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะต่อไปเช่นเดียวกันนะคะ ผลกระทบตรงนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลเฉพาะแค่ตลาดหุ้นนะคะ ความกังวลนี้แพร่ไปจนถึงในส่วนของตัวสินค้าโภคภัณฑ์อย่างราคาน้ำมันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยร่วงหล่นลงไปค่อนข้างเยอะอย่างตัวเวสเท็กซัสเนี่ยลดลงไปกว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสามเก้า เหรียญ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากเรื่องของความกังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่จะมีผลกระทบต่อการฟื้นตัวนะคะของเศรษฐกิจโลกนะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกำลังการผลิตนะคะที่เพิ่มขึ้นในส่วนของลิเบีย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบนะคะที่ประกาศออกมาพุ่งขึ้นเกินกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะออกมา สี่จุดสาม ล้านบาร์เรลในขณะที่ตลาดคาดการณ์ไว้แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาร์เรลนะคะก็เป็นปัจจัยร่วมนะคะที่เข้ามาเพิ่มเติมซ้ำเติมให้กับ ตัวภาพรวมการลงทุนของเซ็ตเราในวันนี้ที่เวทหุ้นกลุ่มน้ำมันก็มีน้ำหนักอยู่มากพอสมควรนะคะต่อ Market Cap ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงฉุดในเชิงลบนะคะทำให้ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยมีความเสี่ยงว่าจะยืนไม่ได้ในขณะที่การเมืองภายในของเราเองเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามใกล้ชิดนะคะการ เดิน การ นัดหมายชุมนุมเนี่ยก็เป็นแบบเช้าเย็นกลับเนี่ยก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องและด้วยจำนวนคนที่ดูค่อนข้างเยอะนะคะตรงนี้ก็มีความเปราะบางของสถานการณ์พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็ตามต่อสำหรับปัจจัยเดิมๆนะคะที่ยังกดดันอยู่นะคะหุ้นเด่นประจำวันของเราในวันนี้เราก็เลยเลือก ตัวที่คิดว่า น่าจะ ยังคงรักษาตัวมีปัจจัยเฉพาะตัวอยู่ตอนนี้ซึ่งเราก็มอง earning play ค่อนข้างสำคัญนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นตัวที่เราเลือกมาเนี่ยจะเน้นในส่วนของผลประกอบการไตรมาสสามที่คาดว่าน่าจะออกมาดีนะคะสองตัววันนี้ก็ได้แก่ตัว อาร์ เอส นะคะแล้วก็ตัว ที เอ ซี ซี นะคะ อาร์ เอส เนี่ยคาดการงบไตรมาสที่สามและสี่เนี่ยจะน่าจะมีเห็นการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะตัวนี้ได้ Catalyst ระยะสั้นเข้ามาด้วยนะคะจากเรื่องของมาตรการของภาครัฐนะคะก็คือตัวช็อปดีมีคืนนะคะจากการขายตัวอาหารเสริมซึ่งมีพอชั่นค่อนข้างเยอะนะคะต่อธุรกิจของตัวบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือก อาร์ เอส เข้ามาสำหรับการเทรดนะคะแล้วก็ตัว ที เอ ซี ซี นะคะในทำนองเดียวกันก็คือ earning ใน สาม คิว เนี่ยเรามองว่าน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะคะระดับ margin เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้นะคะจากการเพิ่มขนาดของแก้วนะคะด้วยสถานการณ์ของโควิดต่างๆทุกธุรกิจมีการปรับตัวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้มีการปรับตัวแล้วได้ margin ที่ดีขึ้นนะคะสำหรับตัว ที เอ ซี ซี ก็ฝากไว้สองตัวนะคะสำหรับ อาร์ เอส แล้วก็ ที เอ ซี ซี สำหรับหุ้นเด่นประจำวันนะคะ Portfolio Model นะคะ ถือไว้สี่ตัวเดิมนะคะ เค ที ซี สมบูรณ์ Advanced Technology เอส ซี ซี แล้วก็ตัว ที ยู นะคะส่วน Technical Pick วันนี้สามตัวนะคะ ก็จะมีตัว K-Bank นะคะ iTel แล้วก็ตัว ไอ ไอ จี ค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่หุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าเทรดในวันนี้นะคะคือ Chinkfex นะคะประเทศไทยนะคะลักษณะธุรกิจนะคะก็คือให้บริการด้านระบบการพิมพ์ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่การให้คำปรึกษาการออกแบบการผลิตและจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้านะคะลักษณะธุรกิจของบริษัทแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ฉลากฟิล์มขดรัดรูปนะคะซึ่งมีสัดส่วนรายได้สูงนะคะถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่นแม่พิมพ์แล้วก็ฟิล์มยึดเนี่ยมีสัดส่วนรายได้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะวัตถุประสงค์ในการขาย ไอ พี โอ นะคะทางบริษัทก็ขาย ไอ พี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นนะคะที่ราคา สามบาทแปดสิบ สตางค์นะคะโดยจะเข้าซื้อขายในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะคะเงินที่ได้นะคะจะนำไปชำระคืนเงินกู้ยืมสถาบันการเงินนะคะหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะโครงการลงทุนในโรงงานผลิตแห่งใหม่นะคะสองร้อยหกสิบ ล้านบาทและส่วนที่เหลือก็เป็นเงินทุนหมุนเวียนใช้สำหรับการดำเนินการทั่วไปค่ะ ด้านผลประกอบการนะคะทาง บริษัทนะคะครึ่งปีแรกนะคะก็มีกำไรนะคะเติบโต แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านบาทนะคะเป็นผลจากยอดขายที่เติบโต สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มนะคะซึ่งเป็นสินค้าพื้นฐานเนี่ยมียอดขายเพิ่มขึ้นนะคะก็ทำให้บริษัทได้รับผลดีเนื่องจากกลุ่มลูกค้าดังกล่าวเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของบริษัทซึ่งมีสัดส่วนยอดขายอย่างที่บอกไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ฉลากของตัวชิงเฟกเองมียอดขายเพิ่มขึ้นอัตรากำไรขั้นต้นก็เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก Economy of Scale นะคะ เงินบาทแข็งค่านะคะ ต้นทุนจึงถูกลง และการบริหารต้นทุนได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ แต่ เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานที่เพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตามพนักงานที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ต้นทุนการเงินที่เพิ่มขึ้นก็จากเงินกู้ยืมที่เพิ่มขึ้นค่ะ ความเสี่ยงด้านการดำเนินงานของบริษัทนะคะ คือการไม่มีสัญญาระยะยาวกับผู้จัดหาวัตถุดิบนะคะ ความผันผวนของต้นทุนวัตถุดิบหลักนะคะ การขัดข้องหรือเสียหายของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิต ความเสื่อมสภาพของวัตถุดิบและสินค้าสำเร็จรูป รวมไปถึงการแข่งขันของผู้ประกอบการทั้งรายเดิมและรายใหม่ค่ะ Market Consensus นะคะ ให้ประเมินราคาพื้นฐานไว้อยู่ที่ สี่บาทห้าสิบสตางค์ถึง ห้าบาทค่ะ สำหรับตัวชิงเฟกนะคะ ต่อมานะคะเป็น เจ เค เอ็น ค่ะ Company เอ่อ Preview นะคะ ทางฝ่ายนะคะก็คาดกำไรไตรมาสสามจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ เติบโต หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่ทรงตัว Q on Q นะคะ โดย รายได้จากการขายในประเทศเนี่ยยังเติบโตได้ดี year on year นะคะ แต่เริ่มชะลอตัว Q on Q นะคะ ขณะที่ด้านขายรายได้จากการขายต่างประเทศเนี่ยยังลดลง year on year แต่กลับฟื้นตัวได้ดี Q on Q นะคะ เนื่องจากมีการขายไปในประเทศใหม่ๆนะคะ อย่างภูฏานนะคะ บังคลาเทศ ต้นทุนก็คาดว่าจะปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ จากการซื้อลิขสิทธิ์ได้ยาวขึ้น การตัดจำหน่ายค่าสิทธิ์ลดลงนะคะ จึงมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็คาด เอส จี แอนด์ เอ เนี่ยลดลงนะคะ จากค่าใช้จ่ายในการดำเนินเดินทางและคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนะคะ แต่ยังจะเห็นต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นจากการออกหุ้นกู้เพิ่มเพื่อใช้ในการซื้อคอนเทนต์ค่ะ แนวโน้ม สี่ คิว หกสาม นะคะ คาดยังดีนะคะ จากการเคลียร์ลูกค้าค้างชำระไปได้มากแล้วนะคะ ก็ทำให้สามารถรุกการขายได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การที่ต่อยอดในการขายในประเทศใหม่ๆได้เพิ่มนะคะ เช่นศรีลังกา ยู เอ อี ลาตินอเมริกา และแอฟริกาใต้ค่ะ การขายในต่างประเทศคาดน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากการเข้าลงทุนในบริษัทใหม่และการตั้งบริษัทร่วมทุนนะคะ ซึ่งก็จะไปหนุนกำไรในปีหน้าค่ะ เนื่องด้วยกำไร สาม คิว ที่คาดกำไรเติบโตดีนะคะ ทำให้ทางฝ่ายมีการปรับกำไรนะคะ ปี หกสาม และ หกสี่ นะคะ ขึ้นเป็น สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะคะ และก็ สี่ร้อยเก้า ล้านบาทตามลำดับนะคะ โดยยังไม่รวมในส่วนของภาพการลงทุนใหม่นะคะ ราคาพื้นฐานก็ปรับเป็น สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทนะคะ โดยอิง พี อี นะคะ สิบเจ็ด เท่านะคะ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีนะคะ ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี ค่ะ แล้วก็ปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อค่ะ จากตัว เจ เค เอ็น ค่ะ
ต่อที่ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานทองคำก็ดิ่งตัวลงพร้อมกับตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะฮะ เมื่อวานนี้ทั้งสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ในส่วนของทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลงพร้อมๆกันซึ่งปรับตัวลงแรงมากนะครับ เมื่อวานดาวโจนส์เนี่ยลงประมาณ แปดร้อย กว่าจุดนะครับ แล้วก็ส่วนทองคำก็เมื่อวานเจอแรงขายครับจากทาง เอส พี ดี อาร์ แปดจุดสี่เจ็ด ตันนะฮะ ก็คาดว่าจะเป็นแรงขายหลักๆที่เข้ามาทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ย่อตัวลงหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำ low แถวๆหนึ่งแปดเจ็ดสองนะครับสำหรับตัวทอง spot นะครับก็เออน้ำหนักก็ยังคงเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ฮะมันภาพมันคล้ายๆกับตอนต้นปีกับช่วงที่ผ่านมานะฮะว่าเมื่อตอนที่มีความกังวลเรื่องของการทำล็อกดาวน์ขึ้นมาอย่างเมื่อวานนี้นะฮะเรื่องของทางเยอรมนีกับทางเอ่อฝรั่งเศสเนี่ยก็มีการเข้ามาควบคุมมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มมากขึ้นนะฮะทำให้ตรงนี้เนี่ยคือพอมีความกังวลเรื่องล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยเรื่องเรื่องของภาพเศรษฐกิจเนี่ยน่าน่าจะกลับมาได้ช้าขึ้นคือคนก็มองข้ามช็อตไปนะทำให้ตัวสินทรัพย์เนี่ยก็ถูกเทขายออกมาก่อนนะฮะเมื่อวานเลยทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะครับยืนตัว dollar index เนี่ยยืนแถว เก้าสิบสามจุดห้า นะครับ ก็เอ่อในส่วนของแนวโน้มเนี่ยก็ยังคงมองว่าเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดล็อกดาวน์ในสหรัฐเนี่ยที่จะควบคุมมากขึ้นเนี่ยก็น่าน่าจะมีมากขึ้นนะครับเพราะว่าล่าสุดในของทางรัฐชิคาโกเนี่ยก็มีการควบคุมที่มากขึ้นนะฮะในเรื่องของการออกไปทานอาหารข้างนอกบ้านตัวนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งครับที่ทำให้น่าจะมีความเสี่ยงที่จะให้สหรัฐเนี่ยอาจจะทำคุมล็อกดาวน์มากขึ้นเพิ่มพร้อมๆกับยุโรปนะฮะทำให้ภาพของทองคำเนี่ยถ้าเกิดยังเจอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยอาจจะย่อตัวลงได้ต่อ นะครับส่วนตัวเลขของวันนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัวผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องก็คือลดน้อยลงนั่นเองนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ประมาณ เออแปดแสนกว่ารายก็ลดลงเหลือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน รายนะฮะรอบนี้ก็คาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายก็มองว่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยยังคงแข็งค่าได้ขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็ค่าของทองคำเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะเผชิญแรงขายต่อนะครับโดยกรอบวันนี้เรายังคงมองว่าเนื่องจากราคาลงมาลึกแล้วนะฮะเราให้กรอบเป็น trading นะครับวันนี้ตัว จี โอ แซด สองสิบ ที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับโดย spread ทองคำยังคงแกว่งอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เหรียญนะครับแล้วก็คือส่วนต่างระหว่างตัวฟิวเจอร์กับตัว spot นะฮะยังไงวันนี้ก็ระวังในส่วนของแรงขายต่อนะครับผม ส่วนของแนวโน้มตลาดก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ